เดี๋ยวผมนะครับจะเอามือเปล่าครับจับขึ้นมานะครับ นี่เดี๋ยวเตรียมอะไรไว้ก่อนนะครับ
เตรียมแหลมไหมล่ะ รอเผื่อมันหลุด
ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย งับมือเปล่านะครับ
ลากมันออกมา
นี่ครับท่านผู้ชมครับ หนูนานะครับนี่ได้3ตัวแล้วผมว่าไม่ได้มีแค่3ตัวหรอกมันต้องมีอีก
น่าจะมีข้างในครับโพรงมันใหญ่ข้างใน
ตัวใหญ่มาก เจอไหมเจอไหม
เจอรูนะครับ น่าจะเป็นรูหากินปะ
ใช่เปล่า รูหรือรอยหากินลองแหย่งไปนะครับนี่ครับเราจะใช้แหลมแทงปลาไหลแหย่งไปครับ แทงไป น่าจะเป็นรอยหากินนะ
ตัน
รอยหากินเนาะ
นี่ไม่ตันปั๊บไม่ตัน
ใช่เหรอ
เนี่ยไปทางนี้
แหย่ไปลองแหย่ไป เฮ้ยเจอรูนึงแล้วเนี่ย
เนี่ย
แต่ประเด็นคือมันอยู่ตรงป่าทำยังไงดีอะ
นี่ตรงนี้มาทางนี้นี่อยู่นี่ เฮ้ยมันมีรูข้างล่าง
นี่ครับเหมือนเราจะเจอรูแล้วครับ ลองแหวกตามป่าก่อนเพราะว่า
มันจะมีโผล่อีกทาง
ใช่มันต้องมีโผล่อีกทางหนึ่ง โอ้หายากกันเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชมครับเหมือนตอนนี้นะครับเราก็เจอหลุมหลุมหนึ่งนะครับเหมือนจะมีตัวนะครับเพราะว่ามันมีรอยวิ่งแบบทางเลี่ยมเลยดูดิแล้วก็มีรอยเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะให้อาร์มลองขุดดู เนี่ยอาร์มจัดเลยอาร์มนี่นะครับ จังหวะนี้ครับขุดแล้วครับ เราจะมารอลุ้นกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ดินขุดง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
ข้างล่างแข็ง ข้างบนล้วน
เปิดทางให้มันหน่อยนิดนึงแล้วก็ค่อยเอาเสียมจัดเลย
แข็งแล้วข้างล่างเนี่ย
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับคุณอาก็จะลองขุดลงไปนะครับ นี่ครับเราต้องเฝ้าหลุมนี้นะครับเพราะว่าเผื่อมันจะออกทางนี้นะเราเตรียมแหลมแทงมาไหนมันพุ่งมาแล้วแทงเลยครับ แทงเข้าให้นะครับ มันจะมีพังพรหรือเปล่าวะ
หายากนะ
พังพรไม่เคยเห็นเลยเนาะ
ไม่เคยเจอว่ะ
แป๊บนึงหลุมมันไปทางไหนอะ
นั่น นี่อยู่ข้างล่างเนี่ย มันลงไปเรื่อยไป
นี่เอาจอบเปิดอีกสักนิดก็ได้เปิดเข้ามาสักประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย เอาเลยครับ
ฝุ่นเข้าตา
ตรงที่เรามาขุดเนี่ยมันจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเราขยับนิดนึงเนี่ยฝุ่นมันจะขึ้นเลยนะเพราะมันเป็นเศษขี้เถ้าที่เขาแบบเผาไฟนะครับ มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ เหนื่อยนิดหน่อยนะครับ เอาโกยดินขึ้นก่อน ร้อนไหมเพื่อน
ร้อน
ร้อนดิ
สุดยอดอากาศ
ต้องได้มาแหละวันนี้ นี่ครับเห็นไหมเป็นหางหนูเลย นะครับเดี๋ยวเราจะลองขุดลงไปอีก ไม่รู้ว่าจะเป็นงูหรือเปล่านะมา กูต้องได้มั้งแหละไอสัตว์ ไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมุด
นี่ นะครับท่านผู้ชมครับมันมีอยู่จริงๆนะครับ เป็นหางอยู่เมื่อกี้นะ
ยังอยู่คุณเลยคุณเลยก็คุณต่อ ยังอยู่แหละมันไม่ไปไหนหรอก
ถือแหลมไว้ถือแหลมไว้
ตายกูว่าเอา
เฮ้ยยินเสียงได้ยินเสียง เปิดทางให้มันใหญ่ขึ้นเลยนะ
เดี๋ยวมันก็วิ่งออกฮะ
เออ
อันนึงสลับมือถือแหลมก่อน เผื่อได้ฟาดมัน มุดลงมาล่างรูมาดิ่งครับ รูเป็นรูดิ่ง เอาเสียมขุด
เสียงมาเสียงมา นี่ครับท่านผู้ชมครับลุ้นระทึกกันครับ ผีนักล่าหนูครับ ไปกินน่าจะแทงเลยเนาะ
แต่ถ้าเป็นดีกว่าเลย
ถ้าแทงเมื่อกี้กูได้เลยแล้วนะ
ได้แน่ๆ 100% มันไม่ไปไหนเราอยู่แค่นี้แหละรู้ไม่ไปไหนเราเชื่อไหม
ดูดิมันมีรูแทงไปอีกวะทางเนี้ยลองเสียบแทงตรงทางเนี้ย นี่ตรงเนี้ยตรงแทงเข้ามา
โอ้มีเข้าไปอีกแถวเนี้ย
จะมีรูออกหรือเปล่าวะทางเนี้ย
ไม่น่าวะกูว่าไม่ได้มีรูน่ามันมีรอยเดินรูกันดิ
เห็นหางไหมครับท่านผู้ชม นะครับเห็นปะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะเอามือเปล่าครับจับขึ้นมานะครับ นี่เราเตรียมอะไรไว้ก่อนนะครับ
เตรียมแหลมไหมนะ รอเผื่อมันหลุด
โอ้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ย ครับมือเปล่านะครับ
หลักมันออกมา
นี่ครับท่านผู้ชมครับ หนูนานะครับ นี่เรามาจากหลุมนู้นนะครับ นี่ครับ
หาอะไรใส่เลยด่วนเลย
ลองจับหัวมันลองกดหัวมันก่อนโอ้ยมันกัดนะเนี่ย ดุมากโอ้โห
ดู
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวหลุด
นี่ครับท่านผู้ชมครับตัวแรกของเรานะครับเป็นไงครับ สุดยอดมากเดี๋ยวเราจะไปหากันต่อนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเราได้อีกตัวแล้วนะครับอันนี้ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกนะครับนี่ครับมันออกมาจากรูนี้นะครับ เรา ออกมา2ตัวแล้วรูนี้เราได้มาตัวหนึ่งแล้วคือข้างในมันเป็นโพรงใหญ่มากน่าจะมีอีกเยอะนะครับคือตอนนี้เสียมก็พังจอบก็พังต้องหาอุปกรณ์ซ่อมก่อนนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับ วิ่งออกมาอีก2ตัวแล้วครับ ถ่ายไม่ทันนะเพราะว่าต่างคนต่างช่วยกันขุดออกมานะครับหลุมนี้ได้3ตัวแล้วผมว่าไม่ได้มีแค่3ตัวหรอกมันต้องมีอีก
น่าจะมีข้างในครับโพรงมันใหญ่ข้างใน
โพรงใหญ่มาก ขุดต่อไหม ขุดต่อขุดต่อ เสียมเมื่อกี้เอาเสียมฟาดแล้วเสียมหลุดเลย หาเฝ้าไว้นะทีแหลมไว้ทีแหลมไว้ โอ้โหหลุมนี้ หมานจัด ว่ามีอีกแน่เลยว่ะ
น่าจะมี ก็ได้แค่นี้ก็คุ้มเลยเนี่ยรูเดียวเนี่ย แต่มีอีกก็ดีนะ
ข้างในเป็นไงวะเฮ้ยมันข้างในมันเป็นรูเข้าไปอีกว่ะ
กูแทงไม่เจอรูนะเมื่อกี้ เอาแทงไม่ยังไม่ครบเลยเมื่อกี้มันออกมาก่อน
เอาวะครับ ได้เยอะแล้วครับตอนนี้ จัดไปนะครับ3ตัวจากรูนี้รอดไปตัวหนึ่ง
อู้ลึกแบบเข้าไปลึกเลย
ลึกก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ
ถ้าได้ก็เอาอะ
ได้ก็เอาครับ เหนื่อยนิดหน่อย